อ้าวว่ามาเลยชื่ออะไรจ๊ะ
นพฉัตรกุศลส่งค่ะ
อ่าเอาเก้าอี้ให้เขานั่ง
เก้าอี้เก้าอี้ของเขาแม่ก็จะไปนั่งตรงนี้
มีเปล่า อ่าอ่านั่งไปพื้นก่อน ชื่ออะไรนะดังๆนพฉัตรเหรอ
นพฉัตร ค่ะ กุศลส่ง
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ปัญหาชีวิตก็คืออุ้ยขออนุญาตค่ะ
นั่งได้เลยนั่งได้เลยอ่ะ
ขัดสมาธิได้ไหม
โอ้ย ปวดเมื่อย ขา
สุขภาพไม่ดีปวดหลังปวดเมื่อยปวดตัวเหรอ
ขา หาแล้วก็คันหลังเนี่ยไม่มีที่
ตั้งแต่หลังลงไปถึงขาหรือไง
ค่ะ
ข้างหลังเป็นมันจะคันข้างหลังครับ
คันด้วย คันแล้วปวดไหม
คันไม่ปวดคันอย่างเดียว
แค่คันอย่างเดียวยิบยิบยับยับ
ทายาไม่หายค่ะ
อ้าว
แล้วก็ปวดขา ขางอไม่ได้
ปัญหาที่สอง
ปวดขาปวดหลัง
คือสุขภาพอ่ะด้านหลังกับขาแข้งเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วเป็นความดันด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่สองคืออะไร การงาน
การงานไม่มีเกษียณแล้ว <coughs>
การเงินเป็นไง
เอ่อมีคนมายืมเงินแล้วก็ไม่คืน
มีคนเอา
<laughs>
เอาไปใช้ขอยืมแล้วไม่คืนก็ติดขัดเล็กน้อยใช่ไหม
แล้วก็มา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ครอบครัวโอเคใช่ไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าครอบครัวโอเคเหลือแต่สุขภาพเล็กน้อยเงินก็
แล้วก็มีลูกลูกหลุดไปคนหนึ่ง
ถูกเบี้ยวไปตามเหตุตามปัจจัย
ค่ะ
ไปรับขันมากี่ครั้ง
อืม สองครั้งค่ะ
สองครั้ง รับกับใครเป็นพระเป็นเทพเป็นคน
เป็น เป็นพระองค์หนึ่ง เป็นคนคน คนหนึ่ง
คนทรง ร่างทรงหนึ่งพระหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
รับขัน
แต่ไม่ได้เอามาบ้านเลยนะ
ไม่ได้เอามาบ้าน
เอาเอาไปไว้ที่
รับแล้วก็ไปไว้ที่ไหนไม่รู้
ไม่ ไอ
ฝากเขาไปเลย
ฝากไว้ที่ในโบสถ์
ในโบสถ์
แต่คนเอาไว้เอามาบ้าน
อ่าโอเค
แต่ก็เอาไปไว้ต้นไม้แล้ว
เอาไม่รู้แหละ มีการรับสองครั้ง
ค่ะ
สวดพานยักษ์ไหม
สวด
เข้าไปกี่ครั้ง
ไปค่ะ หลายครั้งจำไม่ได้
หลายครั้ง
<laughs>
<laughs> แล้วนี่ก็มีเรื่องเด็กด้วยใช่ไหม
ค่ะ
หลุดเองหรือว่า
ค่ะหลุดโดยไม่เจตนา
ไม่ได้เจตนา
ค่ะ
ไม่ได้เจตนาหลุดไปอีกหนึ่งคน แล้วก็มีสักยันต์ด้วยไหม
มีค่ะ
สักยันต์อะไรนะกันของ
กันของเข้า
การของเข้า หลายที่ในตัวเลย
ค่ะ
สักที่ประเทศอะไร
พม่าค่ะ
ไปสักที่ประเทศพม่ามาท่านเทวดาปัญหาคันหลังคันตัวเจ็บปวดเนื้อตัว ถูกโกงเงินที่ให้ยืมแล้วไม่ได้ เกิดจากเด็กหลุดเกิดจากรับขันเกิดจากสวดพานยักษ์หลายครั้งเกิดจากสักยันต์ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยรวมพลังกันเลยแหละนะเด็กก็มีส่วนนั่นแหละครับสักยันต์หนาก็ใช่แหละท่านแลสวดพานยักษ์ก็ใช่ท่านเอ๋ยรวมกันเลยนั่นแหละนะจึงทำให้มนุษย์ปั่นป่วนแหละครับกายสังขารหนาจึงเจ็บปวดกันนั่นแหละ
เจ็บด้วยคันด้วยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไอ้ที่คันคือตัวสักนั่นแหละนะมันทั้งตัวและสิคราส่งผลแล้วสินะแหละท่านแล
ยุบยิบยับยับไปทั้งตัวเลยใช่ไหม
กันของเข้าใช่ไหมท่าน
ใช่
ใช่แล้ว
แต่อยู่ในตัวนั่นแหละนะออกไม่ได้เข้าไม่ได้นั่นแหละครับวิ่งพล่านหนาทั้งตัวนั่นแหละ
ของที่ก่อนสักก็มีอยู่ในตัว มากันเข้าก็ไม่มีปัญหาแต่กันออกด้วยก็เลยอยู่ค้างคาอยู่ในตัวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ทำไงดี
อ้าวจะแก้ไขให้จบปัญหานี้ไปทั้งหมดเลยจะทำอย่างไรได้บ้างเด็กหนึ่งคนรับขันด้วยสวดพันยักษ์ด้วยสักยันต์ด้วยท่านเทวดาแนะนำด้วย
ท่านเอ๋ยเอ๋ยอย่างนี้นั่นแหละนะสวดพานยักษ์นั่นแหละครับคนมีศีลห้าภาวนาไปจนตายนั่นแหละ
อ้าวไหว้พระสวดมนต์จะผิดศีลห้านะ
สวดพานยักษ์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ควรทำเช่นอย่างนั้นนั่นแหละนะทีนี้มาถึงขั้นสักใช่ไหมครับนางต้องบวชอีกสิบห้าวันนั่นเอ๋ย
ใช่ เรื่องสักต้องเพิ่มสิบห้าวันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยบวชแล้วไม่จบเลยหรอกนะต้องสวดมนต์ภาวนานั่นแหละครับรักษาศีลห้าให้ได้ตลอดไป
ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
สักยันต์ต้องเพิ่มสิบห้าวันถอนของออกไป และเรื่องเด็กยังต้องชดใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเด็กต้องชดเชยเลยนั่นแหละนะเด็กคือตัวการนั่นแหละครับพาไปหาของไม่ดีนั่นแหละ
สิบห้าวัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่า
ใช่ ใช่แล้ว
ค่ะ
บวชได้ไหมเล่าหนาอีกสิบห้าวันนั่นแหละครับ
ได้ ได้ค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นสามสิบวันสำหรับการถือศีลบวช
ได้ค่ะ
พร้อมได้เมื่อไหร่
ไม่เกินวันศุกร์เนี้ยค่ะ
วันภายในสัปดาห์นี้ไม่เกินวันศุกร์ ต้องการอะไรบ้างเด็กน้อย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
หลุดออกมาจำได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่เพิ่งอาทิตย์เดียวเอง
ไม่ได้เลย
ค่ะหลวงตา
หญิงใช่ไหม
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ระดาค่ะ
ชดา
ละดา
อ่า ระดา
ละดา
รัตดา
นานา
รัต
อ่าพี่อีกแล้ว
รัต รัตดา
ละดา
รัตดา
รัตดา
ค่ะ
รัตดาตายเอง
ตายเองเหรอคะ
ใช่เขาไม่ได้คำเธอนี่เขาบอกไม่ได้กินยาไม่ได้ไปหาหมอทำแท้ง
อ้าว
เธอตายเอง
ไม่ได้ตายเอง
แล้วตายด้วยเหตุผลอะไร
ก็แม่เลยอะค่ะ
ไม่ระวังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ ตอนนั้นได้กี่เดือนแล้ว
เพิ่งอาทิตย์เดียวกว่าๆเอง
อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าๆเองเหรอ อ่าคงไม่รู้ตัว เอาเป็นว่าไม่เป็นไร
โหสิให้แม่นะ
พร้อมจะส่งให้เธอไปเกิดแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่
ค่ะ
กินอะไรบอกมา
นี่ค่ะ
บอกมา
อืมหนูอะชอบกินตำปลาทูน่าแล้ว ยำวุ้นเส้นนะหลวงตา
ปลาทูน่าเหรอ
ใช่หลวงตาไม่รู้จักว่ายำทูน่าน่ะ
ยำปลาทูน่า ยำวุ้นเส้น
ใช่แม่เขากินอยู่นะหลวงตา
ใช่ <chuckles>
อะไรนะ
แม่ก็กินอยู่อ่ะ
แม่กินอยู่
กินเปล่า
กิน
กินชอบด้วยแม่ชอบยำยำส้มตำแม่ก็ชอบ
เออ ส้มตำตามนี้
ค่ะมีไก่ด้วยนะส้มตำอ่ะ
ไก่ย่าง
ค่ะ
ส้มตำยำวุ้นเส้น
ไก่
ยำทูน่า
ไก่ย่าง
ย่าง
ฮะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่
ไก่ย่าง
ไก่
ย่าง
ข้าวเหนียวไก่
ย่างอีก
ไก่ไก่ย่างข้าว
ย่าง
อืม
เหนียว
ไก่ย่างข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ค่ะ
โอเคครบชุดหนึ่ง
ครบแล้วครบแล้ว
ตามด้วย น้ำหนม ข้างบ้านข้างถนน
ข้างถนน
ข้างบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
ไปหาซื้อเอา
ค่ะ
เสื้อผ้า
เอาค่ะ
เอาอะไร
หนูเอาสองชุดได้ไหมคุณแม่
เอาว่าไป
ได้ค่ะ
หนูจะเอาชุดนักเรียนหนึ่งชุด
อืม
แล้วก็ชุดไปแว่หนึ่งชุด
กระโปรงสวย
โอเคไปเรียนหนังสือ
ใช่แม่รู้ อย่าทาเล็บเลยนะแม่นะ
ไปเรียนหนังสือไปเที่ยวด้วยอย่างละชุด
เนี่ยที่ทาเล็บด้วย
ๆฮะ
เอาตกลงไปเรียนหรือไปทำอะไร
อ๋อดินสอ
อืมหลวงตาเขาเรียกว่าศึกษา
อ๋อ
ศึกษานะคะ
อ่าไปซื้อให้เขา
หลวงตาไปทำทาต้องทำสมาธินะจน
ยาทาเล็บ
เออเออเออกิเลสกิเลสเข้า
จดจ่อ เนี่ยมันเบี้ยวง่ายไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ
เอาไปเขียนหนังสือดีกว่ามั้งไปเขียนอะไรเล็บมันไม่มีประโยชน์
หลวงตาใครเรียนหนังสือทั้งวันคะเวลาพักอะค่ะเขามาทา มาทาใช่
กิเลสเข้าอ้าว
มากิน กินข้าว
ไปซื้อมาให้หนึ่งชุด
ค่ะยาทาเล็บ
ค่ะ
ตามด้วย
ค่ะหลายหลอดนะแม่นะหลายหลายสีสี
ปล่อยสัตว์อะไร
ไปค่ะ
ว่ามา
ปลากรอบสองตัวหอยขมสองโลพอแล้วค่ะ
โอเคกบสองขมสองโล
ปากปากด้วยนะแม่นะ
จ้า ให้ได้ ให้ได้
ค่ะ
ลิปมัน
สังฆทานหนึ่งชุด
ลิป
ยิบสี
สีลิปสี
ยิบมันไม่ได้จำได้ไหม
ลิปสีสวย ๆ
ค่ะจะได้สวยอะไร
อ้าวใช่ป่ะสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยของเธอไปได้แล้วดาคราวนี้ของไอ้ไอ้สักมันเอาอะไรวะ
อ้าว
สักยันต์น่ะทำให้เขาสิ
ของหนูครบแล้วเหรอคะ
ฮะ
ของหนูครบแล้วเหรอหลวงตา
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ปล่อยสัตว์ได้เสื้อผ้าแล้วนักเรียนไปเวท
อาจารย์เสื้อผ้าเงินเดินไปเวทสังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุด อาหารการกินครบแล้ว
อาหารหนึ่งชิ้นนี่จะตีทาปากจะทาเล็บ
ค่ะ ใช่ ยาทาเล็บ
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ถามไอ้สักยันต์เด็กเขาต้องการอะไรเขามีผีอยู่ในตัวหรือเปล่า
คะ
ผีผี
มีเหรอ?
แล้วหนูชวนผีออกก็ได้ค่ะ
อ่า
อืม ชวนออกไปเลยนะ
ไม่ใช่ว่าหลวงตาเอาให้ผีหน่อยผีเอาชุดขาวค่ะ
อ๋อชุดขาวค่ะ
ผีเอาชุดขาว
ชุดขาวหนึ่งชุดค่ะ
ผีน้ำมันพายที่สักเข้าไปในตัวเธอนั่นแหละ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรหนูชี้กันหนูชี้กัน
พม่าด้วยใช่ไหม
ใช่ ซี้กัน <chuckles>
อืม
ซี้กันครับ
ซี้กับเขา
ผีอ่ะซี้กับน้องครับ
ผีอะ
เขาซี้กัน
ตีกัน
ชี้
ซี้
ซี้
อ่ะ
ซี้เป็นเพื่อน
เพื่อนกันอ่ะเป็นเพื่อน
ซี
ซี้กัน
กัน
เอาเพื่อนซีอ๋อ
หลวงตาไม่รู้จักภาษาวัยรุ่นนะ
ภาษาไม่รู้
โอเคโอเคโอเค
ชุดขาวอย่างเดียว
ปรึกษากันคุยกัน
คุยกันค่ะหนูอยากชวนมันมา
อ๋อชวนมันมาเหรอ
ค่ะ
ชุดขาวหนึ่งชุด
อ๋อ
หลวงตาชุดขาวนะคะชุดขาวแล้วก็หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม ค่ะ
สวดมนต์โอเค
ค่ะแล้วก็ เอาแค่นี้แหละค่ะก็สังฆทานให้มันหน่อยอะค่ะ
สังฆทานได้ไหม
ได้ค่ะ
หนึ่งชุดแล้วก็
ให้ ให้ผีน้ำมันหนึ่งชุด
ไปชาด้วยค่ะ
ปล่อยสัตว์
ค่ะ
เอาอะไร
ไปชาอ๋อจะบอกว่ามันปีน้ำมันใช่ไหมคะมันบอกว่าเปลี่ยนเป็นน้ำหอมได้ไหมน้ำอบน้ำหอมก็ได้ค่ะ
เอาซื้อน้ำอบหนึ่ง
หนึ่ง
ขวด
ขวดค่ะ
ขวด
โอเคไอ้ผีเขาเอาอะไรปล่อยสัตว์อะไร
ไปชายปล่อยปลาไหลแล้วฉีดตัว
หมอ
หลายสิบ
พอแล้วค่ะ
สิบตัว
โอเค
หมอไม่เอาค่ะปล่อยปลาปลาไหลพอฉีดตัว
ตามนี้
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาตัวใหญ่หน่อยนะแม่นะตัวใหญ่ๆหน่อย
อ้วนๆได้
ใช่อ้วนๆ
น้ำอบเหรอ
ปลาไหล
ปลาไหลตัวใหญ่ๆ
ปลาไหลเออ
น้ำอบเขาไม่เรียกเป็นตัวเขาเรียกเป็นขวด
หน่อย
อ่าปลาอ่าน้ำอบเนี่ยเป็นขวดอยู่แล้ว
<chuckles> จ้ะ
ใช่
ปลาไหลเนี่ยเป็นตัวใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่หน่อย
ไม่ใช่ตัวเล็ก
ใช่
ตัวเล็กไม่เอา
อ่าแต่เรียบร้อย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพร้อมวันไหนนะ
ไม่เกินวันศุกร์เนี่ยค่ะ
ภายในศุกร์หน้าใช่ไหมภายในศุกร์
ค่ะเนี่ย
นี้เก้า
นี้เหรอ
ค่ะ
ครับวันที่เก้า
หลวงตา
อ่าอ่า
จะบอกก่อนนะให้ผีผีพายบอกว่าผีพายกิมจูนะคะ
อ๋อ ชื่อกิมจูเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อ
ผีพายเลยนะ
หลวงตางงอีกแล้ว
ชื่อกิมจู
ผีพาย
ชื่อกิมจู
กิมจู
กิมจู
ครับ
อ๋อชื่อผีเกาหลีเหรอ
ครับผมผมเป็นผีเกาหลี
แล้วทำไมไปอยู่พม่า
อ้าวพม่าดึงผมมาไง
โอเคโอเค
พม่ามาเรียกสายแว่มนต์ดูดาดูดาดูดาดูมาดูมา
หมอผีที่พม่าครับเรียก
ดูมา ดูมา
ผี
ดูมา
อ๋อผี
พายมา
ดูมา
ผีทั่วไปหรือผีกำลังดัง
ผีพายเนี่ยครับที่มาอยู่ด้วย
เข้าใจแต่มันชื่อกิมจูนี่กิมจูมันเป็นผีเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ผีเกาหลี
เกาหลี
ฮะ
<laughs> เกาหลีครับ
ผีเกาหลี
เกาหลี
เป็นผีเกาหลีเหรอ
ครับ
อ๋อมันไปเรียกพวกมาจากเกาหลีเหรอ
ใช่ไปทำพิธีดูมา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 
หรือหรือว่าหมอผีมันดูหนังด้วยวะกิม
ไม่ได้หรอกหนูไม่รู้หรอกแต่ว่ามันสวดมนต์แต่มนต์แล้วพี่เขาเมาจะลืมจะเลอตายเลยหรอจ๊ะ
อ๋อ เกาหลีมาติดบ่วงก็เลยเข้ามาเลย
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้มาได้ยังไงอ่ะ แต่มาเลย
แล้วที่พม่านี่เขาของแรงหรือเปล่าวะ
ไม่ได้
แรง
ไม่รู้
แรงเหมือนกันใช่ไหม
ยืนยัน
แรง
<laughs>
คันทั้งวันทั้งคืน
<chuckles>
อ่าอ่าอ่ากี่ปีมาแล้วไปสักมา
คันยาไม่ เป็นสิบแล้วค่ะ
เป็นสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วเหรอ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็มีปัญหาตลอดเลยเหรอ
ค่ะ มันคันแล้วก็
โอ้
แล้วทายาก็ไม่หาย
เขาบอกว่าว่าเป็นสักรูปอะไร
เนี่ยเป็นจุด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 
แค่จุดอย่างเงี้ยพวกที่ชอบไปแต้มไปจุดเนี่ยนะ
ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตอนนี้มันจางไปแล้ว
ตอนแรกเป็นสีเหรอ
สีแดง
สีแดงเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันใช้อะไรไม่รู้มันมีมันมีคนชอบไปลงไอ้พวกพม่าไอ้พวกชาวเขานั่นน่ะ
เป็นปูนน่ะ เป็นปูน
ครับ
เขาจะมีเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นแดงๆนะ
สีแดงค่ะ
เออ ตอนนี้มันจางไปแล้วแต่มันก็ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ในเนื้อแล้วหลวงตา
อยู่ในเนื้อแล้วอ่าอ่ามันเลยคันตามเนื้อตามหนัง อ่าเรียบร้อยไปได้
ค่ะ
ไปได้ ทั้งกิมจูและลัดดา
ครับ
ไปได้
ได้หลวงตาครับ
โชคดีบ๊ายบาย
ละดา
เอารายต่อไปเข้า